สวัสดีค่ะอันนี้ก็อยู่กับช่องน้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะคะ
โอเค วันนี้จะพามาทำอะไรเร็วจะเขินทำไมเนี่ย
วันนี้จะพามาทำอะไร
วันนี้จะ
พามาพูดไปเดินไป
พาครูหนึ่งกับครูเหน่งมากินของอร่อยของตลาดกบินค่ะ
โอเคไปปิดแมสก่อน
ขอปิดแมสก่อนนะ
โอเค
มีอะไรแนะนำ
มีปลาหมึกแต่ว่าปลาหมึกมันอยู่ตรงนู้นเลย
อ๋อ อยู่ตรงท่าเรือ
มีปลา อยู่ตรง
ทำวันนี้มีเป็นตลาดนัดเหรอ
ริม ใช่ค่ะตลาดวัน
เพราะทุกวันเรามามันจะไม่มีตลาดนัดเนาะ
จะมีทุกวันศุกร์กับวันจันทร์
เราก็จะเดินเดินเดินแล้วอะไรอร่อยสุด
เราจะไปตรงไหนก่อนเนี่ย
อ่ะตรงไหนก่อน
คือแสบท้องแล้วอะ
เอาใกล้ๆเอาแถวนี้ก่อนก็ได้ค่ะแล้วเราค่อยเดินไปซื้อปลาหมึก
ปลาหมึกอร่อยไหม
อร่อยมากน้ำจิ้มอร่อยมาก
โอเค
ไม่ขอตัว
แล้วมีสแกนแบบคนละครึ่งไหมอุตส่าห์เติมเนี่ย
ปลาหมึกอ่ะไม่มีแต่ว่า
อ่ะ
ในตลาดอ่ะมี
ในตลาดเรามีอ่ะโอเคอันนี้พามาทำอะไรเนี่ยตรงนี้อะไรอร่อย
ปลาหมึกสดหรือย่างแล้ว
ปลาหมึกย่างแล้ว
อ๋อพร้อมกินใช่ไหม
ตรงไหนไอ้ตรงหัวมุมนั้นน่ะเหรอเมื่อกี้เห็นน่ะเหรออันนั้นน่ะเหรออร่อย
ใช่
เห็นหมูตัวเบ้อเลย
ไม่ใช่หมูแต่อันนั้นเป็นร้านปลาหมึกมันมีร้านปลาหมึกอยู่ข้างๆด้วย
อ๋อ อะค่ะ ไปเลยค่ะนำเลยค่ะเดี๋ยวจะพาไป เราจะกินอะไรก่อนอันดับแรก
กุ้ยช่าย
โอเค ไปกินกุ้ยช่ายแล้วเขาขายเหรอตรงนี้
กุ้ยช่ายครูหนึ่ง ไม่รู้
อุ้ย
เอา
มันหลอกเว้ยมันสับขาหลอก
อันนี้ก็ร้านลูกศิษย์ครูหนึ่ง
อร่อยเหรอร้านอะไรนะ
ไอ้ร้านไอ้ภูรินอะ
ไหนไหนไหนร้านไหน
นี่ร้านนี้ ร้านไก่
วันนี้เรามาเจอตลาดนัดพอดีใช่ไหม
นั่นไง
ในร้านกุ้ยช่ายทอดเราจะไปกินกุ้ยช่ายกันก่อนเลย
ไม่ใช่ อุ้ยข้างหมูร้านหมูสเต๊ะเลย
ข้างๆหมูสะเต๊ะเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ไงกุ้งเผา ก็มี
กุ้งอร่อยเหรออร่อยไหม เน่งเน่งจะเอาอะไร เอาดิ โอเคมาร้านกุ้ยช่ายอีกแล้ว
อ๋อสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เจ๊เหน่งเจ๊เหน่งสแกน ตอนนี้นะคะเจ๊เหน่งก็สแกนจ่ายเรียบร้อย
แล้วก็สแกนก็ใช้สิทธิ์ใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ที่อะไรครับ
เอาไปเราต้อง
เจหน่งแล้วป๊อปปี้ของเขา
เอาไปเราไปต่อเราไปต่อ
โอ้ยหมูกระทะเอ้ยไม่ใช่หมูกระทะหมูสเต๊ะคนเยอะมาก
หมูสะเต๊ะ เหรออร่อยมากใช่ไหม
ใช่ต้องรอนะคะ
ต้องรอใช่ไหมสั่งไว้ก่อนได้ไหม
ได้เอากี่ชุดคะ
เอากี่ชุดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามเจ๊ก่อนเอาหมูสะเต๊ะกี่ชุดคะ ต้องสั่งต้องสั่ง
อันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พาคุณครูมา
ป้าคุณครูมาสวัสดีค่ะ เม็ดทรายบอกว่าหมูสะเต๊ะร้านนี้อร่อยมากนะทุกคน
ใช่อร่อยมาก
อยู่ตลาดนะคะ อยู่ตลาด ขายทุก วันขายทุกวันเหรอคะที่นี่
It's the best ขายทุกวันอะไรนะคะ
ขายทุกวันปกติขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เหรอ
ขายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ
อ๋อ
ที่นี่ แล้วเอากี่ชุด
ชุดละ50 บาท
ชุดละ50 บาท
แต่ไม่มีสแกนนะ
เอาสองชุด
สองชุด
เอาสองชุดค่ะ
มีแค่นี้
สองชุดเนาะ
สองชุดนะคะ เดี๋ยวหนูมาเอานะคะ
ได้ได้ได้
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไป walk ที่อื่นต่อ อันนี้สั่งไว้นะคะ คือเรื่องของเรื่องคือเราจะซื้อสเต็กไปให้ออกัสใช่ไหม
ได้
อันไหน
อุ้ยขนุนเอาขึ้นรถไป
ขนุนคุณหนึ่งไม่เชียว แล้วตรงไหนอีก
นู่น
ปลาหมึกอยู่ตรงนู้น เรามาสั่งสเต็กไว้ก่อนไหม
ได้ค่ะ
ให้นี่ให้ใครบ้างสเต็กจัดไป
เอาไปสองชุดให้ปลาลอรี่สอง
แล้วไก่ไม่เอา แล้วพี่มิ้นกินอะไร กินหมดไหมเนี่ย
เราจะ กลับไปนั่งกินที่บ้านไหมทั้งนั้น
เออ ก็เดี๋ยวเราก็ walk ซื้อ ซื้อ ช็อปช็อป
แล้วไม่กินอะไรก่อนเหรอ
ไม่ใช่สั่งสเต็กปลาดอลลี่สองกล่อง
อยากแค่สองใช่ไหมอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ สเต็กปลาดอลลี่สองกล่องเดี๋ยวมาเอาเออต้องจดปะ
ครับผม
แล้วพี่มิ้นเอาไหม ไม่ไหวใช่ไหม เอาเหรอ สองกล่องเดี๋ยวเรามาเอา โอเค วันนั้นอ่ะ พี่เหน่งบอกว่า พี่เหน่งกินไส้กรอกอะไรอร่อย แล้วไงต่อคะเราจะไปไหนต่อ
เราจะไปตรงนู้นนะ
หัวมุมเลยเหรอ
ใช่เคฟร้านนี้ก็อร่อย แต่ว่ารอถ้าเกิดคิวยาวก็รอนิดนึง
ตรงไหนอร่อย
เคฟร้านเนี้ย
โห มีแต่ของกินนะเนี่ยเราจะกินกันหมดไหมเนี่ย
เคฟญี่ปุ่น
อย่าซื้อเยอะซื้ออย่างละหน่อยหน่อยหน่อยพอ
ซื้อทีละน้อย
ซื้ออย่างละหน่อยพอ ไม่ได้งกนะ แต่อยากกินหลายอย่าง
ใช่
คืออยากกินหลายๆอย่างไหนๆเราก็จะมีไกด์แบบว่าตรงนู้นอร่อยตรงนี้อร่อยนะทุกคน โดยพี่เม็ดทรายเนี่ยพี่เม็ดทราย พี่เม็ดทรายพามานะ แล้วคุณหนึ่งเจอผู้ปกครองนะ ต้องคุยก่อน ค่ะ พี่มิ้นหันงานมาว่าเออเนี่ยพี่มิ้นสวยเห็นไหมใส่ชุดสวยเลย นะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็คุณเหน่งยังไม่เรียบร้อยเลยอ่ะ
จะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไปนั่งกินที่บ้านใช่ไหม
คือตอนนี้นะทุกคนเราจะบอกทุกคนว่า
มาลูก
คือนั่งรอสเต็กปลาดอลลี่เนาะ
ใช่ค่ะ
สั่งเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาหาอะไรกินไป
ระหว่างนั่งคอย
ระหว่างนั่งคอย
เอาเลยไหม
เอาซี่เอาซี่เดี๋ยวก่อน
นี่น้ำจิ้ม เอาไหมลูกกินอันนี้ไหม
วันนี้น่า
ได้หมดค่ะ
อยากกินอันไหนหนูแกะได้เลยนะ
กินได้หมด
เอากินได้หมดเลยเหรอถ้างั้นอย่ากินเลย
ถ้าเป็นหนู
อุ้ยอุ้ย
อ่ะเราต้อง
เอาหน้าใครเอาหน้าใคร
เอานะคุณเอง
ได้หมดเลยค่อยๆขยับไง
ไม่เดี๋ยวคุณหนึ่งจะ
ค่อยๆขยับไง
เพราะว่าคุณเองกินอร่อยสุด
ใช่
เอาเลยไหม
เอาซี่อัดอยู่
ผมพูดได้ยังครับ
ได้พูดได้แล้วค่ะ
อยากจะบอกว่าวันนี้ได้ร้อนๆเลยต้องจิ้มน้ำจิ้มค่ะ
แล้ว
ก่อนกินต้องเป่า เขาบอก
ถ้าไม่เป่าละ
ไม่เป่ามันจะร้อนมาก
อ่ะโอเคอ่ะกินสักที ทุกคนรออยู่ แล้วไง ลวกแน่
อืมกระทะเขาร้อนจริง ของเขาดีจริง รู้เลยว่าทอดร้อนๆ ป่านเนี้ยป่านเนี้ยพ่อค้าหัวเราะแล้ว
แล้ว
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาให้มันจบ
พอ แล้ว
อืม
อุ้ยทั้งคำแล้วทุกคนชิ้นเดียวสองคำเลยนะชิ้นเดียวสองคำพี่พอ มันร้อนมากอะเราเคยกินแล้วเพดานเราพองเลย <laughs> เอาเม็ดทรายจัดไปเม็ดทรายเม็ดทราย
อ่ะ ของแบบนี้
เม็ดทรายต้องชิมเราไหนๆเราพาทุกคนมา vlog มาชิมแล้วเนี่ยเราต้องชิม
อุ้ยตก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  ใช่
โอ้ยน่าสงสารระวังนะเป่าก่อนนะลูกเป่า
เป็นไงคะอ๋อยัง
ยังยัง
ยัง พี่มิงกินกุ้ยช่ายเป็นปะ
อืมอร่อย
เป็นยัง อร่อยไหม
อร่อยไหมร้อนไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยไหมโอเคใช่ไหมอร่อยมากแล้วร้อนไหม
ร้อนค่ะ ร้อนค่ะ
อย่างเงี้ยเนาะวัยรุ่นสาวๆเขาก็ต้องเก็บอาการนิดนึง
ถ้ากิน
ปลามันยังไม่ถึงข้างในมันเลยแบบมันยังไม่ร้อน
อ๋อ
ไม่แซ่บเท่าคุณเหน่งเลยนะ
มาก ใช่สู้คนเองไม่ได้
เออต้องแข่งแล้วต้อง battle น่ะ
เออ
เออดูท่ากินเขาต้องจับสองมือนะเขาดูกินแบบเรียบร้อยมากเหมาะสมกับหน้าตา
ไม่เขาคิดว่าเขาคิดว่าเขากินเบอร์เกอร์อยู่ว่างั้นจับสองข้าง
แล้วโอ้ดูท่าเบอร์เกอร์จับเบอร์เกอร์ต้องทำไงคะอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมอ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะ
เออ ใช่ จับให้สวยนะแต่อ้าปากให้กว้าง
อ๋อ
กว้างพอที่จะกินให้หมด
ไหนไหนเอาใหม่ค่ะทำไมต้องถลึงตาด้วย
มันจะได้กว้าง
กว้างโอเค
เอ อใช่ไหม
เพชรทรายทำแบบคุณเหน่งซีลูกเดี๋ยวจะได้แบบนะ เนี่ยจะเป็น PR ช่องเราแล้วนะคะเนี่ยเราจะอ๋อต้องถลึงตาอย่างนั้นนะคะ
เอ้ยแต่สงสัยปัดมาคาร่าไปโรงเรียนได้ด้วยเหรอ
ร้อน
เหน่งเธออย่าให้ฉันหัวเราะสิเดี๋ยวกล้องฉันสั่นฉันยิ่งไม่มีระบบกันสั่นอยู่นะ
ไม่ นี่ นึกสภาพนะนี่สภาพขนตาครูอันนี้ขนตาเด็กเออ
โอ้ย นี่ขนตาคูวิ่ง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 
เออ เปล่าเอาไว้พัดเหรอ หรือเอาไว้บังแดด
กันฝุ่น
อ๋อแล้วเราจะไปกินอะไรกันอีก
อร่อยมากอ่ะพี่มินต้องลองอ่ะพี่มินมาทั้งทีอ่ะถ้าพี่มินไม่ลองมันไม่ใช่ไงมันไม่ใช่รายการ
โอ้ยพี่มิ้น
vlog ไงเลาะกินริมทางป่ะ
ไม่ใช่ จะบอกว่าพี่มิ้นน่ะเจอท่ากินของพี่เหน่งเข้าไปก็แดกไม่ไหวแล้ว <laughs> บอกไม่กล้าแดกแล้ว
อ่ะพี่มินต้องอ่ะมันไหนๆก็มาแล้วก็ต้องกิน
เฮ้ยไม่ใช่แล้วพี่มิ้น
อ่ะพี่มินเราไม่มีการห่วงสวยวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเลาะกิน
เรามากันถึงขนาดนี้แล้ว ถ้านี้ร้อนเราลองท้องด้วยของนุ่มๆไหมสำหรับคนไม่ค่อยมีฟัน เอาไหม
นะอ่ะพี่มินท่าไหนอ่ะดูทุกคนดูพี่มินกินนะไม่ต้องห่วงสวยเราต้องพาทุกคนกินแบบว่า
ไม่เอาเหรอ
กินยังไงให้อร่อย
เฮ้ย กินยังไงให้อร่อย
กินกับใครอร่อยที่สุด
เอ้ย
อุ้ยท้าเขายังสวยร้อนลวกปากละกันเนี่ย
ไม่ร้อน
ไม่ร้อน
อ้าวเมื่อกี้เขาเพิ่งออกจากกระทะนะ
อร่อย ไม่ร้อนไม่ร้อน
ผ่านไหมคะ
ธงชาติขึ้นค่ะ
ของชาติอะไร
แม่งยังไม่6 โมงเลยเธอบ้าว่ะเดี๋ยวหูเธอเนี่ย
อ่ะหยอกหยอกหยอก
ไม่ยอมหรอก ไม่ของจริง
อ่ะได้ยินนะเนี่ย
เดี๋ยวเราซื้อผลไม้เข้าไปด้วยนะรับคนละครึ่งป่ะวันนี้เราจะมาช็อปคนละครึ่งเรา
รับค่ะ
สามคนนะ900เลยนะ
โอ้โหฐานะอย่างเรามา
หนูก็มี
เอ้ยไม่เอา
โอ้หนูไป 1,200จะเอาของหนูไปทำไมล่ะจริงๆอ่ะ
โอ้ยจะพามาเลี้ยง
จะพามาเลี้ยงเนี่ยนะเราสัญญาว่าเราจะพาเมสไซมากินกุยช่ายแล้วใช่ไหมนี่เห็นไหม่
มาเลี้ย ใช
มาแล้ว
เราทำตามสัญญาแล้ว
แล้วถ้าใครอยากมากินนะใต้คอมเมนต์เลยใต้คอมเมนต์เลยเดี๋ยวเราจะพาไป <laughs> มากิน
สรุปมันเป็น100 คน
100 คนเดี๋ยวก็จัดคิว
พามา 100 คน
จบแล้ว
มาเมนต์เลย
เบน100 คนมาเรามากินกุ้ยช่ายนิ่มกัน
อ่ะทุกคนอ่ะกุยช่ายนิ่มอ่ะเอาถ่ายคุณเหน่งแล้วกันคุณเหน่งเขากินแซ่บ
มา อายเขา
ไม่ไหวแล้วโอ้
ขนาดนี้แล้ว
ขนาดนี้แล้ว มา จะบอกว่า
ร้อนไอ้มิ้นไม่ร้อนตรงไหนเนี่ย
ไม่ร้อนจริงเหรอ
มันร้อนบางชิ้นหรือเปล่า
จะบอกว่า
มาก
เพดานอะ
ร้อนอ่ะ
เพดานร่อนออกมาแล้วอะ มันร้อนจนเพดานร่อนอะ
ไม่รู้สึกแล้ว
ไอเราจะคายก็ยังไงอยู่กว่าจะได้กินมัน
พออัดคลิป
อัดคลิปและที่สำคัญนะกว่าจะได้กินอาทิตย์หนึ่งได้กินที
อ๋อแล้ว
และนี่กุ้ยช่ายนึ่งนะคะสำหรับคนที่ชอบนุ่มๆ
อ่า
แต่ยายที่บ้านชอบมากเลยถอดฟันปลอมกินได้อันนี้ เวลากินนะอย่าลูบปากนะคะ
ทำไม
เดี๋ยวช้อนบาดปาก
มุกอะไรอ่ะ บาท2 บาทก็เล่น
สลึงสองสลึง เฮ้ยอร่อยจริงเนาะเป็นไง
แล้วมีช้อนอยู่แค่2 คัน
อ่ะเอาอีกไหมล่ะ
ทำไมต้องรอทำไมต้องรออาทิตย์หนึ่งได้กินทีนึง
เราจะนั่ง
ก็เขามาขายแค่นั้น ใช่เขาก็วอล์กเหมือนกัน
เอาไป
เขาขายวันศุกร์กับวัน
อะไร
มา
เสาร์อาช้อน กุ้ยช่าย
เอ้าทำไมหมาแซวเราล่ะเนี่ยเดี๋ยวไปอัดน้องเนี่ยอ้าว
แล้วเขาก็จะไปหลายๆที่ สรุปตะปบโทรศัพท์ร่วงละมึงเอ้ยอร่อยละคราวนี้
โอ้ย อุ้ยอร่อยจริง
ยังไปไม่ถึงไหนเลย
ยังไปไม่ถึงไหนเลย10 ชิ้นจะหมดแล้ว
แต่เราอย่าบอกออกัสนะ
ว่า
ว่าเรามานั่งแบบว่ารอแล้วก็ชิมสนุกสนานกันอย่างเงี้ย
ใน YouTube
เออ
เมื่อตอนอะไรนะ ที่เราวอล์กมากินแล้วเรานินทาเขาว่า แล้วเขาก็ไปนั่งดู แล้วพอถึงช่วงที่เรานินทาเขา <coughs> อย่างเงี้ย
รู้นะเขาบอก
พูดถึงเขาอะ เน่ง
ฮะ
ไปสั่ง อะไรนะ น้ำแข็งใสร้านนู้นมาอะไรนะปังเย็น
ฐานะอย่างเราเขารับคนละครึ่งบอกว่า
รับรับรับ
อะไรนะ
รับคนละครึ่ง
แล้วเราถือจานมาได้เหรอ
ไปสั่งไป
เฮ้ยม้าต้องไปกับน้องเว้ยแล้วก็ถือลอยมาเลยแล้วก็มาตรงนี้
แล้วฉันจะเอาอะไรสแกนเพราะฉันอัดอยู่
เอาอันนี้ไปรหัสวันเกิดเดือนเดือนปีเกิดหนูเอาไป
แล้ววันเจอไปเกิดเองอะไร
แล้ว
แม่พูดไม่คิด
ไม่เอาก็ไปยกมาไปซื้อไปเร็วไปซื้อมาแล้วเดี๋ยวมันนั่งอยู่นี่แหละ
2225308
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยมิ้นพี่
เอาทำไมเน่ง
มีตังค์มาจากไหนอะ
มีฐานะของไอ้มินเปล่า
มินให้พี่มาแล้วเหรอ
นี่ยังทงอยู่เลย
เน่งเธออะให้ฉันกดตังค์ให้เธอเมื่อวานไง
พอกันเลย 300
โอ้ฐานะอย่างเรา
เธอเดี๋ยว
เธอให้ฉันกดตังค์ให้เธอ
จะกินอะไรบอกมา
ไม่ใช่ตังค์ฉันนั่นน่ะเพราะเธอยัง
ตังฉัน
ฉันกดไป1,500ซื้อโปรตีนให้แม่ แล้วเธอยังไม่ถอนฉันเลยเธอยังไม่ให้อะไรฉันเลยเธอลืมอะไรหรือเปล่าเงินเธอยังอยู่ครบป่ะ
เออครบ
ดูแล้วก็ไม่โอนเงินคืนให้แม่แล้วสรุปโปรตีนใครซื้อ
เอาเป็นเธอซื้อแล้วกันทั้งนั้นเอาไหมล่ะ
เอ้า
เอางั้นไหมล่ะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาไหมเอาไหม
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอาไหมล่ะ
เงินเดือนตัวเองก็ขึ้นนะ
อย่าพูดเสียงดังไป อย่าพูดเสียงดังไปอย่าให้ลูกรู้ด้วยนะถ้าลูกรู้ว่าเงินเดือนขึ้นแม่ง เดี๋ยวขอโอ้ยติดค่าขนมกัด2 อาทิตย์แล้ว
อาทิตย์วันละ20 บาท
วันละ20 บาทล่อไป400แล้วอะ ตายแล้วเงินเหลือ300
มึงคูณยังไงวะ2 อาทิตย์
200สแกนปะเนี่ยอันเนี้ย
สแกน
เท่าไหร่
เอาส
138 บาทค่ะ
แกนต้องไปที่ร้าน
เท่าไหร่นะ138
เราเป็นคนมีฐานะให้น้องไปจัดการอันนี้เดี๋ยวให้น้องมิ้นไปจ่าย
ไปหาน้อง โอ้ยดูซิมันเดินตัวบางเชียวหน้าหมันไส้
คือ มีไส้เปล่าวะ
เออ
โอ้
เฮ้ย
ดูดิ ดูหุ่นเขาดิทุกคนดูหุ่นน้องดิ
ไม่ใช่อีกคนละชิ้นมา
คือเหมือนสมัยเราสาวๆเลยอ่ะสมัยเราสาวๆหุ่นก็อย่างนี้เลย
เอวน้องอ่ะมันลำคอเรามากกว่าไหม
ตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้
นักดูเอล
แรง
มา
มินก็คือลำคอหนึ่งแล้วเราจะไปไหนต่อเป็น
ไอ
เฮ้ยเรายังกินของคาวไม่หมดเลยนะเดี๋ยวเจ้าเม็ดทรายบอกว่าจะไปพาไปกิน
ปลาหมึก
ปลาหมึกก่อน
เออ
แล้วเดี๋ยวเราปลาหมึกเสร็จแล้วก็เดินอ้อมเส้นนู้นแล้วเราก็ค่อยกินขนมปังเย็น โอเคไหม อ่ะเดี๋ยวพอก่อนเบาก่อน
อ่ะ อันนี้ เราหาถังขยะทิ้ง
ทุกคนตอนนี้เป็นอย่างนี้นะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
นี่ทางขยะอยู่ตรงนี้
หมด
ตอนนี้เราได้สเต็กแล้ว
ได้ค่ะ
เอาไปฝากที่บ้านก่อน
อ่า
ฝากออกัสแหละ
มีตังค์จ่ายเงินสดได้เว้ย
มีเหมือนกันเนี่ย
เอาใช้บัตรให้หมดก่อน
เฮ้ย เราสองคนมีตังค์
โอ้ยเบื่อพวกไอ้ลูกเศรษฐี
เดี๋ยว
อันนี้ยังไม่หมดเลยนี่เก็บ
เราพี่ โอ้พี่เก็บ
ก็อย่าเพิ่งพักก่อน
พักก่อนเราจะได้ไปกินอย่างอื่น
เราจะไปกินอย่างอื่นแล้ว
เออ
ตอนนี้นี่เนี่ยสมัยก่อนเราก็เอวขนาดนี้นะทุกคนดูเอวมินเนี่ยคือเราก็เอวขนาดนี้เลย
ไป เอวหรือลำคอตอนนี้ปาก
ตอนนี้พอแล้ว <laughs> เอวน้อง เอา ทุกคนตอนนี้ไปแล้วเขาพาเราไปแล้ว คือเมื่อกี้เราพักรอหมูสะเต๊ะนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้เนาะเม็ดทรายจะพาไป
ผลไม้น่ากิน
ฮะ
ผลไม้น่ากิน
ผลไม้กินของหนักคือก็เดี๋ยวค่อยกลับมาซื้อสิ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปกินโอเค
แล้วเม็ดทรายบอกอะไรรู้ไหมเคฟน่ากินอีกแล้วต้องรอนานดูคิวก่อนดูคิวเคฟก่อนนะทุกคน
แล้วเรากลับไปกินข้าวบ้านกันใช่ไหม แล้วแม่ทรายค่อยกลับมาทีหลังเหรอหรือไง
เออ อะไรอ่ะเต้าหวยมะพร้าวอ่อนอุ้ยน่า
อ๋อ นึกว่าไปนั่งกินข้าวด้วยที่บ้าน
เออแม่ทรายจะไปที่บ้านด้วยใช่ไหม
ฮะ
เห็นแต่แผ่นหลังคุณพี่เหน่งอ่ะเดินตรงเนี้ย
เอากระเทียมหน่อยสิ
อร่อยแน่เลยอ่ะ
ตรงไหนตรงไหน
น่าจะ
อะไรเหรอไม่ทรายตรงนี้อร่อยเปล่าที่คนเยอะๆอ่ะ
ใช่ไหม
ก๋วยจั๊บอร่อยอร่อย
เออต้องอร่อยแน่เลยอ่ะ
อร่อยเหรอก๋วยจั๊บอร่อยอีกแล้วเหรอ
ถ้าจัดร้านแบบเนี้ยต้องคนเยอะแน่
นั่งไหม นั่งกินแบบร้อนๆสักถ้วยไหม
ถ้วยเดียวกินสี่คนเลยเหรอ
ไม่คนละถ้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แต่เราไปกินปลาหมึก
แล้วเราซื้อของกลับบ้านไปเยอะขนาดนี้อ่ะแล้วเราจะไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมนูต่อไปปลาหมึกก่อนโอ้ย
ต่อไปนะคะ พี่เม็ดทรายกำลังจะพาเราไปกินปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะทุกคนแต่คงจะต้องต่อ EP หน้าแล้วแหละนะคะ แล้วยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำหนึ่ง Story Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ